พระเจ้าทรงกระทำให้เรารู้แจ้งถึงความบาปของเรา แต่พระองค์ไม่ทรงวินิจฉัยโทษเรา
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ สามสิบ มิถุนายน การปรับปรุงแก้ไขหรือการวินิจฉัยโทษ ยอห์นบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ห้า พระเยซูทรงรักมาธาและน้องสาวของนางและลาซารัส
มีข้อความที่กล่าวถึงเป็นพิเศษว่าพระเยซูทรงรักมาธา สิ่งนี้เกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ในพระธรรมลูกาบทที่สิบ ข้อ สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง เมื่อมาธานั้นสาละวนกับการรับใช้แทนที่จะนมัสการพระเยซู พระองค์ไม่ได้ทรงตักเตือนเธอ แต่ทรงให้คำแนะนำสั่งสอนว่า การจัดลำดับความสำคัญของเธอนั้นไม่ถูกต้อง เวลาที่พระเยซูทรงจัดการกับปัญหาด้านต่างๆในชีวิตของเรานั้น เป็นไปเพื่อประโยชน์ของเราไม่ใช่การลงโทษ และเราไม่ควรปฏิเสธต่อต้านพระองค์ นี่เป็นหนทางที่เราจะแยกแยะการปรับปรุงแก้ไขจากพระเจ้าออกจากการกล่าวโทษของมารซาตาน สิ่งนั้นเป็นการวินิจฉัยโทษหรือไม่ พระเจ้าทรงกระทำให้เรารู้แจ้งถึงบาปของเรา แต่พระองค์ไม่ทรงวินิจฉัยโทษเรา การกระทำให้รู้แจ้งถึงบาปนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ของเรา แต่การวินิจฉัยโทษนั้นนำการลงโทษมาด้วย มารซาตานกล่าวโทษคริสเตียน แต่โดยทางนิตินัยตามพระคัมภีร์แล้วมันไม่มีสิทธิ์ทำเช่นนั้น ในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อหนึ่งกล่าวว่า เพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ หากเรารู้สึกฟ้องผิด เท่ากับเรารับการกล่าวโทษและความละอายจากมารซาตานสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มาจากพระเจ้า วิธีที่พระเจ้าทรงกระทำให้เรารู้แจ้งถึงความบาปคือ ผ่านการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งสิ่งนี้กระทำผ่านวิธีการที่อ่อนสุภาพ และหนุนจิตใจเราให้หันหลังจากความบาป ในขณะที่วิธีการของมารใช้วิธีแง่ลบเพื่อกล่าวโทษเรา ซึ่งทำให้เราติดกับดักของความบาป แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอ่อนสุภาพ และทรงนำเราออกห่างจากความบาปอีกทั้งทรงประทานความหวังและความเชื่อให้เราเอาชนะบาปได้อย่างสมบูรณ์ บางด้านในชีวิตคุณ หรืออาจจะหลายด้านในชีวิตคุณกำลังอยู่ภายใต้การกล่าวโทษอยู่หรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ คุณกำลังปล่อยให้ชีวิตของคุณถูกมารซาตานครอบงำ และทำให้คุณตกต่ำลง วันนี้คุณสามารถได้รับการปลดปล่อยจากการกล่าวโทษทั้งปวงโดยวิธีที่ง่ายดายด้วยการกล่าวพระนามของพระเยซูต่อมารซาตาน และประกาศว่าคุณเป็นผู้ชอบธรรมแล้วโดยทางโลหิตของพระเยซูคริสต์ จากนั้นจึงดำเนินชีวิตด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ หากคุณได้กระทำบาปไป พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้คุณรับรู้ คุณเพียงแค่ยึดชีวิตในพระวิญญาณไว้ แล้วพระองค์จะทรงแก้ไข และทำให้คุณพ้นจากการกล่าวโทษของมารซาตาน
เราได้รับการปลดปล่อยจากการกล่าวโทษ โดยการกล่าวพระนามของพระเยซูต่อมารซาตาน และประกาศว่าคุณเป็นผู้ชอบธรรมแล้วโดยทางโลหิตของพระเยซูคริสต์ จากนั้นให้เราดำเนินชีวิตด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกสามารถจัดลำดับความสำคัญได้ถูกต้อง คือให้ความสำคัญกับพระเจ้าก่อน เพื่อลูกจะไม่ได้ถูกล่อให้หลงไป หรือสาละวนไปกับภาระหน้าที่ หรือสิ่งเย้ายวนใจ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน